เออโหน้องกินใหญ่เลยอะ
กินเก่งนะเนี่ย
เออ
น้อง
ได้เคี้ยวบ้างไหมเนี่ย
อ่ะอีกอ่ะอีก
bye bye น้องหน่อย bye bye น้องหน่อย bye bye มีสายรายงานว่าเจอแล้วใช่ไหมครับ
บ๊ายบาย
เจอแล้ว
ไหนไหนขอดูหน่อยได้ไหมครับ หลักฐาน
หลองมีเป็นกล่องละตัวสองตัว
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว มีงบคนละห้าร้อยเราเลือกเลยครับ
เฮ้ยอันนี้ก็ได้นะร้อยเก้าเก้า
เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ เฮ้ยคุณชอบสายสีน้ำเงินนี่หว่า
อ่าผมผมสีน้ำเงิน
เออเออทุกคนก็กำลังเลือกของตัวเองอยู่นะ ของเราได้แล้วเราก็พอแล้ว รู้สึกว่าพี่โปรดจะหวังแชมป์เลยนะ
อ่า
จะเอาเพกาซัสเลย
โอ้คือตัวนี้คือพี่โปรดเลือกใช่ไหม อ่าจัดไป คราวนี้เราไปประลองกันเลยดีกว่ามาแล้วเราก็ได้ของตามภารกิจของเรามาแล้ว ไปแกะอุปกรณ์กันประกอบมาพร้อมเจอกันเลยดีกว่า คู่แรกก็คือพี่โมดพี่โปรดใช่ไหมครับ โอเค
สามสองหนึ่งโกชุด โอ้ย
เรียบร้อยครับ เอ้
นิดเดียวสุดยอดพี่
ยโอ้โหครับผมที่โจพี่ตูน
อ่า
อ่า
มา
ที่ two one go shoot
เออ โอ้ยดูดูนิ่งไว้เหรอกูนิ่งไว้โจ
นิ่งคนเดียวเหรอ
เอ้ยนิ่งกันกูอ่ะ เอาหน่อยฟินิกซ์พ่อ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอ้ย
เออ
อุ้ยตีไม่แทบแทบจะไม่กระเด็นเลยอะ เลยอะ
โอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้ว
เป็นไงล่ะไม่น่าทักเลยมึง
นี่นี่นี่
เรียบร้อยร้อย เรียบร้อย
เป็นไง
ไอ้โจไอ้ของ
เป็นไง